สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พุทธวจนะ พาใจพ้นทุกข์ ที่นี่เราจะพาทุกท่านก้าวเข้าสู่ตำนานคำทำนายโบราณ ดำดิ่งไปกับเรื่องเล่าลี้ลับ ตำนานเก่าแก่ และคำพยากรณ์ที่ถูกส่งต่อกันมาหลายร้อยปี ตำนานที่บางครั้งชวนให้ขนลุก แต่ก็สะท้อนสัจธรรมชีวิตที่มนุษย์ไม่เคยหลีกหนีได้ หากคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งน่าคิดและน่าค้นหา ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปันไปยังคนที่คุณอยากให้ร่วมเดินทางในตำนานนี้ด้วยนะครับ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านพ้นมา ดินแดนแห่งอาณาจักรเขมรเคยรุ่งเรืองด้วยความยิ่งใหญ่ อำนาจ และศรัทธาที่ผู้คนทั้งแผ่นดินสรรเสริญ แต่เบื้องหลังความรุ่งโรจน์นั้น ยังคงมีเงาแห่งความลึกลับซ่อนอยู่ ตำนานเล่าขานถึงคำพยากรณ์เก่าแก่ ที่เตือนถึงชะตากรรมอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ คำทำนายกล่าวไว้ว่า หากอาณาจักรถึงกาลเสื่อม บ้านเมืองจะเผชิญมหันตภัยครั้งใหญ่ ภัยที่ไม่อาจต้านทานได้ด้วยกำแพงหรือกองทัพใดๆ ค่ำคืนนี้ คุณกำลังจะได้ยินเรื่องเล่าขนลุกที่สืบทอดมาเนิ่นนาน ไม่เพียงเป็นตำนาน หากยังเป็นบทสะท้อนสัจธรรมของมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย แม้กาลเวลาจะผ่านไป หลายร้อยปีก่อน ในดินแดนที่เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งโลกตะวันออก อาณาจักรเขมรได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้โลกจดจำ นครวัด นครธม และวิถีของผู้คนที่รุ่งเรือง แต่เมื่อแสงแห่งความรุ่งโรจน์ดับลง เงาแห่งคำทำนายก็ปรากฏขึ้น คำทำนายที่บอกว่า หากวันนั้นมาถึง แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ น้ำจะเหือดแห้ง และผู้คนจะหันอาวุธเข้าหากันเอง และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของตำนานลึกลับที่ผู้คนยังเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ คำทำนายจากนักบวช ตำนานเล่าว่า กาลครั้งหนึ่ง มีนักบวชผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ใกล้พนมบาแคง ปราสาทศักดิ์สิทธิ์กลางนครธม ท่านเคยกล่าวไว้ว่า วันใดที่กษัตริย์ไม่ยึดมั่นในธรรม บ้านเมืองจักอ่อนแอ วันใดที่ประชาชนหันหลังให้ความดี แผ่นดินจะหิวโหย และเมื่อเสียงสวดในวัดเงียบหาย สายน้ำจะแห้งขอด ชีวิตจะไร้ความสุข คำกล่าวนี้ถูกเล่าต่อกันมาว่าเป็นสัญญาณแห่งการเสื่อมถอย ไม่ใช่เพียงของเขมร แต่ของทุกอาณาจักรบนโลกใบนี้ ความรุ่งโรจน์และความหลง อาณาจักรเขมรเคยยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองสุดขีด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มีการสร้างนครวัด นครธม ถนน น้ำประปา ระบบชลประทาน เรียกได้ว่า ล้ำสมัยที่สุดในเอเชีย แต่ในความรุ่งเรืองก็มักมีความหลง คนมั่งคั่งก็ลุ่มหลงอำนาจ นักรบยิ่งใหญ่ก็ลุ่มหลงสงคราม และกษัตริย์บางองค์ก็ลุ่มหลงในตนเอง นี่เองคือสิ่งที่ตำนานว่าไว้ ว่าความหลงคือประตูแห่งความพินาศ คำทำนายเรื่องความหิวโหย อีกหนึ่งคำทำนายเตือนว่า เมื่อคนในแผ่นดินไม่แบ่งปันกัน ทุ่งนาจะกลายเป็นดินแตกระแหง แม่น้ำใหญ่จักแห้งขอด และประชาชนจักอดอยากหิวโหย แม้จะเป็นเพียงตำนาน แต่เมื่อมองในประวัติศาสตร์จริง นักโบราณคดีก็พบว่า ระบบชลประทานของเขมรเคยพังทลาย น้ำที่เคยเลี้ยงผู้คนนับล้านหายไป นี่คือสิ่งที่ทำให้คำทำนายดูราวกับสมจริง การแตกแยกภายใน ตำนานเล่าต่อว่า เมื่อคนในบ้านเดียวกันหันดาบเข้าหากันเอง อาณาจักรจะพินาศเร็วยิ่งกว่าศัตรูจากภายนอก นักประวัติศาสตร์ก็พบว่า หลังจากยุคทอง อาณาจักรเขมรเผชิญศึกภายใน แย่งชิงราชสมบัติ ขุนนางแตกแยก สิ่งเหล่านี้ทำให้พลังของชาติอ่อนแอ และกลายเป็นโอกาสให้ศัตรูภายนอกโจมตีได้ง่ายขึ้น คำทำนายนี้จึงสะท้อนบทเรียนอันเจ็บปวดของมนุษย์ ว่าความแตกแยกจากภายในคือภัยร้ายที่สุด เงาของสงคราม อีกตำนานหนึ่งเล่าด้วยถ้อยคำสุดสะพรึงว่า เมื่อถึงเวลานั้น ทหารจะหันปืนเข้าหากันเอง เลือดจะนองแผ่นดิน แม้จะเป็นเพียงคำเล่าขาน แต่ก็สะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นหลายครั้งในประวัติศาสตร์โลก ไม่ว่าจะเป็นโรมัน จีน หรือแม้แต่อาณาจักรเขมรเองที่ล่มสลายจากการสู้รบภายในมากกว่าภายนอก คำทำนายนี้จึงเป็นเหมือนคำเตือนใจว่า ความขัดแย้งในหมู่พี่น้องคือหายนะที่ใหญ่ที่สุด แสงแห่งความหวัง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคำทำนายจะมีเพียงความน่ากลัว อีกด้านหนึ่งก็เล่าว่า เมื่อประชาชนหันกลับสู่ความดี เมื่อผู้นำยึดมั่นในธรรม และเมื่อผู้คนสามัคคี บ้านเมืองจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง นี่คือด้านสว่างของคำทำนาย ที่บอกเราว่า ไม่ว่าความมืดจะครอบงำเพียงใด ความดีและความเมตตา ยังคงเป็นแสงสว่างที่ฟื้นฟูบ้านเมืองได้เสมอ ตำนานสะท้อนยุคสมัย หากลองมองดูโลกในวันนี้ เราจะเห็นว่าคำทำนายโบราณเหล่านั้นไม่ได้ไกลตัวเลย ภัยแล้ง น้ำท่วม ความอดอยาก ยังคงเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก เศรษฐกิจที่พึ่งพาคนอื่นมากเกินไป ก็มักทำให้บ้านเมืองสั่นคลอนได้ง่าย และที่น่ากลัวที่สุด คือความแตกแยกภายในที่ทำให้สังคมใด ๆ ไม่มั่นคงเลย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเขมรโบราณ แต่เป็นภาพสะท้อนของทุกสังคมในยุคปัจจุบัน คำเตือนจากอดีต คำทำนายที่ว่าเมื่อคนในบ้านหันดาบเข้าหากันเอง แท้จริงแล้วคือคำเตือนเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ว่าจะในระดับครอบครัว ชุมชน หรือแม้แต่ชาติทั้งชาติ หากเราไม่ฟังกัน ไม่เข้าใจกัน ไม่ประคับประคองกัน ความแตกแยกก็เกิดขึ้นได้ง่าย และผลลัพธ์ย่อมไม่ต่างอะไรกับตำนานที่เล่าไว้ อดีตจึงไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ที่ผ่านไปแล้ว แต่คือกระจกสะท้อนให้เราเห็นอนาคต หากเรายังทำผิดซ้ำเดิม
แต่ตำนานก็ไม่ได้เล่ามาเพียงเพื่อทำให้เรากลัว ทุกคำทำนายยังมีแสงแห่งความหวังซ่อนอยู่ ทางออกคือ ความสามัคคีในครอบครัวและสังคม การไม่ประมาทในชีวิตประจำวัน การแบ่งปันและทำความดีต่อกัน นี่คือสิ่งที่ใช้ได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรโบราณ หรือสังคมยุคดิจิทัลของพวกเรา คำทำนายเขมรอาจไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่บันทึกไว้ในจารึกหิน อาจไม่ใช่ข้อความที่นักโบราณคดีสามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด แต่มันดำรงอยู่ในฐานะตำนานเล่าขาน ที่ถูกส่งต่อจากปากสู่ปาก จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เราฉุกคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาณาจักรหนึ่ง และสะท้อนกลับมาถึงชีวิตของเราเอง เพราะแท้จริงแล้ว ไม่ว่าประเทศ ชีวิต หรืออาณาจักรใด ๆ ความรุ่งเรืองไม่จีรังยั่งยืน อำนาจ ความมั่งคั่ง ความสวยงาม ล้วนเสื่อมสลายได้ในวันหนึ่ง สิ่งเดียวที่จะทำให้รอดพ้น ไม่ใช่กำแพงหินที่สูงใหญ่ ไม่ใช่กองทัพอันเกรียงไกร แต่คือความดี ความสามัคคี และการไม่ประมาท หากมองย้อนจากตำนานมาสู่โลกปัจจุบัน เรายังคงเห็นภาพเดิมซ้ำๆ ผู้คนต่อสู้แย่งชิงกันด้วยอำนาจ สังคมแตกแยกเพราะความเห็นไม่ตรงกัน ภัยธรรมชาติที่คาดไม่ถึง คอยเตือนให้เรารู้ว่า โลกไม่เคยมั่นคงถาวร และบางทีคำทำนายเก่าแก่เหล่านี้ อาจไม่ได้ต้องการบอกอนาคตจริงๆ แต่อยากสะกิดใจเราว่า หากมนุษย์ยังไม่รู้จักเรียนรู้จากอดีต วันหนึ่ง อนาคตก็จะพาเรากลับไปเจอหายนะรูปแบบเดิม ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ณถิ่นดานใด ไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชา ไทย หรือที่ใดในโลก สิ่งที่ทำให้ชีวิตและสังคมดำรงอยู่ได้ ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ที่จับต้องได้ แต่คือการทำความดีต่อกัน การมีเมตตา และการรู้จักวางใจไม่ให้ประมาท เพราะแม้คำทำนายเขมรจะเล่าด้วยความลึกลับและน่าหวั่นเกรง แต่สาระที่แท้จริงของมันกำลังบอกเราว่า จงอย่าหลงในความรุ่งเรืองภายนอก แต่จงสร้างรากฐานภายในด้วยความดีงาม และนี่เองคือบทสรุปของตำนานคำทำนายเขมร ที่ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าในอดีต แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนปัจจุบัน และเป็นเสียงเตือนที่ดังไปถึงอนาคตของพวกเราทุกคน